สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงทั่วไปประจำเดือนกันยายนนะคะ ราศีตุลธาตุลมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ เรามาเข้าเรื่องของชาวราศีตุลกันเลยนะคะ ชาวราศีตุลคลิปที่แล้วที่ดีอยู่แล้ว ไม่ต้องซีเรียสกับคลิปนี้นะคะ ผู้ที่ดีอยู่แล้วให้แค่ว่าประคองตัวแล้วก็อย่าประมาทก็แค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าผู้ที่เรากำลังจะกล่าวถึงอยู่เนี่ยเป็นผู้ที่ เข้าเกณฑ์คือที่หนึ่งคุณจะต้องเป็นคนที่ขี้รักขี้ขโมย เป็นคนที่ทำอะไรลับหลังคนอื่น เป็นคนที่ไม่สุจริตแต่ตัวเองและผู้อื่นเนี่ยนะคะ คนนี้จะเข้าเกณฑ์ที่ออร่าจะพูดถึงราศีตุลในประจำเดือนกันยายนนี้นะคะ และเป็นผู้ชายอายุตั้งแต่ 35 ขึ้นไปเลยนะคะ ยาวไปเลยนะคะ คนคนนี้จะเป็นคนราศีตุลที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเองและผู้อื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ว่าชาวราศีตุลท่านเนี้ยเขาเป็นยังไงทำไมออร่าถึงพูดกับเขาแบบนี้นะคะ ณเวลาเนี้ยตอนเนี้ย ที่ออร่าหรือว่าคุณก็แล้วแต่ได้เข้ามาเปิดฟังออร่าเนี่ยตอนนี้นะคะ คุณกำลังยอมจำนน รอโอกาสดีๆ คือทำอะไรไม่ได้แฮงแมนเนี่ยคุณทำอะไรไม่ได้ละ คุณจะต้องอยู่อย่างนั้นไปก่อน รอจังหวะและโอกาสที่ดีๆ มาหาคุณ แต่ให้คุณมองนะคะ ชาวราศีตุลท่านเนี้ย ให้มองนะคะว่าไพ่แต่ละตัวเนี่ยมันเป็นความผิดที่คุณได้กระทำไว้ทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นการไม่ซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นและตัวเอง มันก็จะติดตามคุณไปอย่างเงี้ย เงินที่เคยทำได้แถวนี้ไม่พอจะต้องเอาเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย เรามาเข้าเรื่องนะคะ ใบที่2เนี่ยเป็นสิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบ พระราชาถือดาบ หมายถึงผู้ชายหรือผู้ที่มีอำนาจยิ่งใหญ่กว่าคุณและเป็นผู้นำ มีการตัดสินใจ แบบมีความคิดไม่ใช้อารมณ์นะคะ พระราชาถือดาบเนี่ยจะไม่ใช้อารมณ์ดูสิคะ ท่านวางดาบลง ท่านจะฟังและท่านจะดูและดูรอบด้านด้วยนะคะ ดูซะก่อนว่าท่านมีการสื่อสารโดยการใช้นกเหยี่ยวนะคะ เป็นตัวสื่อสารเพราะฉะนั้น นกเหยี่ยวเราก็ต้องรู้นะคะ มองได้ไกลและจับเหยี่ยวจับเหยื่อเนี่ยมองก่อน แล้วเขาถึงได้มั่นใจแล้วว่าเหยื่อเนี่ยจะต้องเป็นอาหารอันโอชะของเขาแน่ เขาถึงจะบินลงไปจับมาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นการสื่อสารพระราชาถือดาบองค์นี้ได้ข่าวที่แม่นยำข่าวที่จะไม่คลาดเคลื่อนเลยแม้แต่น้อย อาจจะมีผิดนิดๆแต่ไม่ได้มีผลอย่างนี้เลยนะคะ ที่เขาได้ข่าวมา ไพ่ของคุณเนี่ยมีแต่ผู้มีอำนาจผู้ที่มีบารมีผู้ที่เขาเรียกว่าร่ำรวยหรือว่าโตกว่าคุณเอาอย่างนี้กันถ้าเป็นในบริษัทก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยที่คุณมีปัญหากับเขาเนี่ยจะเป็นแบบผู้หลักผู้ใหญ่ที่แบบโอ้โหคุณไปมีปัญหาได้เหมือนกันเนาะกับผู้ที่เขามีอำนาจแล้วเขามีความคิดแล้วเขารู้เรื่องอะแต่คุณน่ะไม่รู้เรื่องต้องบอกอย่างนี้เลยถามว่าทำไมคุณถึงไม่รู้เรื่องถ้าคุณรู้เรื่องคุณคงไม่ไปขโมยใครเข้ามาหรอกใช่ไหมคะเอาละทีนี้เราก็มาเข้าก่อนว่า The Emperor เนี่ยหมายความว่าไงก็หมายความว่าเป็นผู้ที่มีอำนาจและเป็นผู้ที่มีความยิ่งใหญ่และเป็นผู้นำและมีความร่ำรวยและมีความมั่นคงและที่สำคัญมีความรู้รู้ทุกเรื่องที่อยากรู้ คุณมีอะไรสู้เขาคะแฮงแมนใช่ไหมคะคุณไม่มีอะไรสู้เขาเลยนะคะแฮงแมนเพราะฉะนั้นคุณต้องฟังออร่าอ่านไพ่ให้จบถ้าคุณเข้าเกณฑ์นี้นะคะหรือว่าถ้าเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะที่ไม่ได้มีเกณฑ์ตามที่ออร่าพูดนี่หรอกฟังเอาไว้ดูว่านี่ไงเพื่อนเราชาวราศีตุลก็มีแบบนี้เหมือนกันไม่ใช่ตุลจะเป็นสัญลักษณ์ตาช่างแล้วทุกคนจะเป็นหมดบางครั้งตาช่างก็มีอยู่ข้างเดียวก็มีนะคะไม่ใช่ทุกคนแต่ว่าเราเคยบอกแล้วนะคะว่าในเมื่อคุณเกิดมาเป็นดาวดวงตาช่างเนี่ย แล้วถ้าคุณทำผิดซะเองเนี่ยโทษคุณจะหนักมากหนักมากกว่าคนปกติทั่วไปนะคะเพราะฉะนั้นเราถึงได้เตือนนักเตือนหนานะคะว่าให้เลือกทำแต่สิ่งที่มันถูกต้องอย่าทำสิ่งผิดผิดนิดก็ไม่ได้ในที่ที่เราบอกอุ้ยใครไม่เห็นเราหรอกเนี่ยเราทำความลับไม่มีในโลกใบนี้นะคะเมื่อคุณทำคนกับคนสองคนคนไม่เขาก็เราที่จะต้องเอาความลับนั้นไปเปิดเผยเพราะฉะนั้นเราจะต้องมานั่งปิดปากคนที่เก็บความลับให้เราโดยการใช้เงินเท่าไหร่ไม่รู้เหรอคะนั่นทำดีสิคะเราไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทแต่สลึงเดียวนะคะเมื่อเราทำดีก็บอกแล้วเปิดได้ทั้งหน้าเปิดได้ทั้งหลังเพราะฉะนั้นคุณจะไม่ต้องกังวลใครจะเอาคุณมาเปิดเผยอะไรคุณก็ไม่ต้องไปสรรหาอะไรมาแล้ว เพราะคุณมีแต่ความถูกต้องไงคะไม่ได้มีความผิดอะไรคนเราทุกคนนะคะมีความผิดเราก็แก้ไขซะผิดเล็กๆน้อยๆมันผิดกันได้อยู่แล้วไอ้การที่ว่าทุกคนทำมันก็ต้องมีผิดพลาดแต่ไม่ใช่ไปเอาเปรียบคนอื่นหรือไปโกงคนอื่นหรือไปยักยอกคนอื่นเข้ามาอย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่า ความผิดเล็กๆน้อยๆนะคะอันนี้เป็นความผิดที่จงใจนะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูไพ่ต่อไปนะคะว่าเขาได้5ถ้วย5ถ้วยเนี่ยมันคืออดีตที่ผ่านมาแล้วเขาก็ไม่ได้มีความสมหวังอะไรอย่างที่เขาคิดหนักหนาหรอกพวกพ้องก็หนีกันไปหมดคนรักก็จากไปเพราะว่ามันพังหมดไง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาคิดไว้มันพังหมดมันไม่ได้อย่างที่เขาหวังแล้วมันก็ไม่มีอะไรเหลือเลยสำหรับตัวเขาเองนะคะถึงมันเหลือก็แค่นิดหน่อยมันไม่ พอใจเขาหรอกมันนิดเดียวไม่สามารถจะพยุงตัวเขาขึ้นมาได้นะคะอันนี้คืออดีตที่ผ่านมาของเขาอะนะคะส่วน สิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นมาไม่นานมานี้นะคะเขาได้8ไม้เท้าก็หมายถึงการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วแบบก้าวหน้าก้าวกระโดดจากฝีมือของเขาที่เขาทำเนี่ยแหละไม่รู้ว่าเขาทำอะไรก็ไม่รู้แหละแต่มันเหมือนกับว่ามันทำให้เขาใจชื้นขึ้นมาหน่อยนึงว่าแบบเอ้ยเนี่ยฉันทำโชว์ผลงานแล้วนะฉันได้ผลงานนะทั้งที่อดีตฉันก็เคยทำพังทำพลาดแต่วันนี้ฉันโชว์ผลงานแล้วนะฉันมีผลงานไปโชว์แล้วนะไปอวดแล้วนะอย่างเงี้ยเขาก็จะผ่านมานะคะไม่นานมานี้เองแต่สุดท้ายตัวตนคุณก็เป็นแฮงแมนอยู่ดีอะเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะโชว์พาวโชว์อะไรแล้วคุณโชว์ไม่ถูกที่ไม่ถูกทางและกรรมกำลังตามทันคุณไงคะเพราะฉะนั้นคุณต้องรับกรรมกับมันนะคะต่อไปนะคะเป็นไพ่ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ก็หมายถึงว่าคุณเนี่ยได้พระราชาถือไม้เท้าก็หมายถึงผู้ที่มีความรู้มีพลังที่ชัดเจนมีความชัดเจนของตัวเองและมีความเป็นผู้นำและมีความมั่นคงและร่ำรวยอายุก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะคนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ30ไม่เกิน50นะคะคนนี้จะไม่เกิน50แต่ว่า The Emperor เนี่ยน่าจะเกิน50นะคะน่าจะสักประมาณ60อะไรไปนู่นละค่ะอันนี้น่าจะเกินส่วนพระราชาถือดาบเนี่ยก็จะอยู่เราอาจจะแก่กว่าพระราชาถือไม้เท้าหน่อยนึงนะคะเพราะว่าดูหน้าตาแล้วแต่ละคนเนี่ยน่าจะอ่อนแก่กว่ากันก็5ปี10ปีอะไรประมาณนี้นะคะที่คุณไปจัดการไปทำเขาแล้วเขาเตือนคุณแล้วคุณไม่ฟังอ่ะคุณก็จะต้องเจอนะคะในสิ่งที่ เตือนแล้วไม่ฟังอ่ะคุณก็ต้องโดนสั่งสอนถ้าไม่โดนสั่งสอนคุณก็ต้องโดนอย่างถ้ามีกฎหมายก็จำคุกอะเนาะเอางี้แล้วกันประมาณเนี้ย เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเร็วนี้คือพระราชาถือไม้เท้าผู้มีความรอบรู้และความชัดเจนและความเป็นผู้นำมีความมั่นคงและร่ำรวยนะคะแล้วปัญหาที่คุณอยากจะแก้ไขซะที่สุดในโลกเลยก็คือ8เหรียญก็คือความสำเร็จของคุณในฝีมือและทักษะของคุณก็หมายถึงว่าแหมถ้ามันเป็นไปได้ฉันอยากจะกลับไปทำอะไรด้วยตัวของฉันเองฉันอยากจะกลับไปแก้ไขตรงนี้ฉันอยากจะทำอย่างนี้ฉันไม่อยากยุ่งกับใครอีกต่อไปแล้วฉันก็ทำเงินได้ฉันก็ทำงานได้นี่ไงคะสิ่งที่เราไม่รอบคอบในการที่เราไม่คิดอะไรก่อนที่จะลงมือทำสุดท้ายนะคะ เราก็จะต้องเป็นผู้รับเคราะห์คนอื่นหนีหมดแล้วค่ะไม่มายุ่งกับคุณเลยทิ้งให้คุณนั่นแหละนั่งห้อยหัวนอนห้อยหัวยืนห้อยหัวอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะคะเวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่คนอื่นเนี่ยเขาไม่ได้มาทำกับเราเขาไม่ได้มารับเวรรับกรรมกับเราเราเป็นผู้รับเวรรับกรรมเพราะฉะนั้นก่อนจะทำอะไรเนี่ยคิดให้ดีซะก่อนว่าเมื่อเราทำไปแล้วเนี่ยครอบครัวเราเนี่ยมีสุขหรือมีทุกข์แล้วสิ่งที่เราสำคัญที่จะต้องคิดให้มากๆเลยนะว่าการกระทำของเราเนี่ยมันไปเบียดเบียนคนอื่นหรือเปล่าเนี่ยสิคะสำคัญมากๆเลยถ้ามันทำให้คุณมีความสุขแต่คนรอบข้างทุกข์สังคมเดือดร้อนคุณก็คงต้องคิดใหม่ทำใหม่นะคะว่าไม่ควรที่จะทำสิ่งนี้เข้ามา ต่อไปนะคะมันก็จะได้อยู่ที่9ดาบแนวทางของการแก้ไขเนี่ยคือตอนนี้วินาทีนี้คุณก็หลอนไปเลยเอางี้แล้วกันคือคุณเนี่ยจะไม่ได้มีเวลาหลับเวลานอนของคุณเนี่ยนะคะ กุ้มอกกุ้มใจเนาะมันจะนอนหลับได้ไงนะมันก็จะมีแต่สิ่งที่เหมือนกับที่คุณเคยโดนหลอกลวงโดนกระทำคือเพื่อนก็หักหลัง สิ่งที่คิดว่าจะได้มันก็ไม่ได้มันคือมันผิดพลาดไปหมดเลย9ดาบเนี่ยมันคือเป็นการหลอกลวงแล้วก็ไม่ซื่อสัตย์ อยู่กับสิ่งที่ผิดตลอดเพราะว่าก็หลอกเขาไว้นะพอเขาจับได้มันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะไปทำอะไรได้ก็เราสร้างมาเราก็ต้องยอมรับกับมันนะคะแม้นหน่อยละกันไปรับกันไปยอมรับกันละกันว่าเราผิดอะไรแก้ไขยังไงได้มั่งโทษเราสมควรอยู่แค่ตรงไหนเราผิดเท่านี้เราควรจะมีโทษเท่าไหนเท่าไหนคือยอมรับแล้วมันจบค่ะทุกสิ่งทุกอย่างอย่าไปดื้อแพ่งมันถ้าคุณดื้อแพ่งเถียงมันอยู่นั่นน่ะ เขามีหลักฐานครบหมดเลยค่ะในเนี้ยเพราะฉะนั้นมันคือการที่เขาต้องการทราบเท่านั้นเองว่าคุณเป็นอย่างที่เขาพูดหรือเปล่าเขากล่าวหาหรือไม่ก็เท่านั้นเองแต่หลักฐานเขามีไว้หมดแล้วเขาไม่ได้มานั่งใส่ ความคุณแต่เขาเอาความจริงมาเล่าให้คุณฟังแต่ความจริงนั้นๆมันดังไปโดนจิตใจคุณเมื่ออดีตที่อยู่ในใจคุณไงคะคือ7ดาบที่คุณเคยโกงเขามา แล้วก็ทำสิ่งผิดๆเรียกว่าอาจจะทำอะไรที่มันเลี่ยงกฎหมายหรือว่าหลอกลวงหรือไม่ก็ทำอะไรที่มันไม่สุจริตเอาอย่างนี้แล้วกันโดยการที่ลักขโมยอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่บ่วงมันไม่ไปไหนมันก็จะมัดคุณเพราะคุณเป็นคนลักขโมยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างก็บอกแล้วศีลธรรมเนี่ยสำคัญคุณก็นึกยึดไว้สัก ข้อหนึ่งข้อไหนก็ได้คุณยึดไว้เถอะไม่ว่าจะเป็นศีล5ข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5มีแค่5ข้อเองค่ะคุณยึดสักข้อหนึ่งเพราะอย่างน้อยๆคุณก็เป็นผู้ชายนะคะอย่างน้อยคุณน่าจะมีความดีติดตัวบ้างนะคะไม่มากก็น้อยนะคะอย่าเอาความเห็นแก่ได้มาบังหน้าและสวมทับด้วยเสื้อสูทแล้วบอกว่าฉันดีอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นคนเราเดี๋ยวนี้เขาเป็นคนที่มองกันลึกลงนะคะสังคมไทยเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไป โลกมันเปลี่ยนสังคมไทยคนไทยเลยเปลี่ยนไอ้ที่เขามองคนเป็นเนี่ยมันมีมากมากขึ้นนะคะไม่ใช่น้อยลงมากขึ้นแต่คุณไม่เข้าใจเองคุณยังอยู่แบบเดิมๆคุณเลยคิดว่าไม่มีใครรู้ที่คุณทำชั่วไงคะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เขารู้กันทั้งนั้นแหละค่ะแต่สังคมไทยเขาจะดูว่า ขโมยเนี่ยมันจะไปดิ้นแล้วมันจะไปสิ้นสุดตรงไหนต่างหากล่ะคะเพราะฉะนั้นใบสรุปของคุณเนี่ย มันคือก้าวไม้เท้าก้าวไม้เท้าเนี่ยก็คือคุณหยุดเฉยๆอย่างนั้นน่ะหยุดแล้วแบบ เฮ้ยพยายามซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วก็หลอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันเนี่ยมันคนแข็งแกร่งแต่จริงๆแล้วคุณไปไม่รอดคุณเลยต้องหยุดอยู่กับที่ หยุดแล้วก็ทำให้ใครไม่รู้ว่าคุณยังแข็งแรงอยู่คุณยังเก่งอยู่คุณยังเอาอยู่นะคุณยังไหวนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนอื่นเขามองคุณออกหมดนะคะไม่ใช่เขาไม่มองออกเพราะรอบตัวคุณเนี่ยคือนักปราชญ์นักรู้และนักสยบอารมณ์ทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพระราชาถือดาบเขาก็ใช้เหตุผลตัดสินนะคะไม่ได้ใช้อารมณ์เขามองเขาดูเขาเล็งก่อนที่เขาจะตัดสินอย่างพระราชาถือไม้เท้าเขาดูความเป็นไปได้เขามีความรู้เขามีความเมตตากรุณาเขาให้โอกาสอย่าง The Emperor เนี่ยก็หมายถึงว่าเป็นผู้ที่มีอำนาจและมีบารมีที่สูงที่สุดเรียกว่าทุกๆคนเนี่ยนะคะที่อยู่รอบตัวคุณเนี่ยเขารู้หมดแล้วว่าคุณเนี่ยทำไม่ดีแต่เขาให้โอกาส แต่คุณต่างหากอะยังดื้อแพ่งอยู่อะไม่ยอมรับไม่ยอมนู่นไม่ยอมนี่คือคิดว่ามันไม่ใช่มันนู่นมันนี่แต่เปล่าเลยนะคะบทสรุปของคุณเนี่ย มันคือก้าวไม้เท้าที่ไม่สามารถไปไหนได้เลยยอมรับมันเถอะค่ะยอมรับและเปิดเผยสิ่งที่คุณรู้สิ่งที่คุณขโมยสิ่งที่คุณหลอกลวงและบอกเขาซะทุกสิ่งทุกอย่างมันแก้ไขได้ด้วยตัวเรานะคะเพราะเรารู้ดีที่สุดว่าเราทำเพื่ออะไรบางครั้งไอ้การที่เราทำเนี่ยเราทำอาจจะมีเหตุผลในการดูแลพ่อแม่พี่น้องดูแลอันนั้นดูแลอันนี้ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เห็นแก่ตัวเราก็อาจจะมีสิทธิ์รอดได้บ้างใช่ไหมคะแต่บางอย่างเราเห็นแก่ตัวเราทำเพื่อตัวเราเองอันนี้คุณก็ต้องยอมรับนะคะเพราะตอนที่คุณรับไปเนี่ยคุณเสวยสุขไปแล้ว10 ปี 5 ปีอะไรของคุณก็ว่าไปแล้ววันนี้ผลมันออกมาแล้วคุณก็ต้องรับกับมันเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครก็ตามนะคะที่อยู่ในยุคนี้คือยุคใหม่ของเราเนี่ยนะคะที่ออร่าบอกเสมอๆว่าคุณอย่ามาทำตัวเป็นไดโนเสาร์อยู่นะคุณเห็นนะว่าไดโนเสาร์เนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันจะสูญพันธุ์เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นยุคใหม่ที่มันก้าวไปพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆเป็นคนที่มีความคิดและก้าวเดินไปข้างหน้าก้าวเดินอย่างช้าๆและมีสติและไม่โกงของใครและไม่ลักทรัพย์ใครแล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นตอนนี้แหละค่ะเป็นชีวิตที่ดีที่สุดของคุณที่คุณจะเปลี่ยนมันได้ด้วยมือคุณเองแต่คนไหนที่ทำผิดแล้วก็ต้องยอมรับกับมันนะคะผลมันจะต้องกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนความผิดเนี่ย ทุกคลิปนะคะเมื่อ คลิปที่แล้วออร่าก็พูดว่าในยุคนี้นะคะใครทำดีได้ดีใครทำชั่วได้ชั่วเห็นผลชัดเจนเลยอย่าบอกออร่าว่าฉันไม่เห็นฉันเนี่ยเลวมาก่อนเลยฉันเนี่ยเลวอย่าออร่าไม่รู้แต่ฉันยังยืนหน้าใสอยู่ไม่นานหรอกค่ะคุณอาจจะเป็น The Hangman ที่ออร่าพูดก็ได้นะคะถึงจะไม่ใช่ราศีตุลแต่ถ้าคุณทำเลวทำชั่วมา แฮงแมนก็ไม่ได้บอกนะคะว่าจะอยู่แค่ชาวราศีตุลถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำไม่ดีคุณต้องระวังตัวแล้วคุณต้องแก้ไขมันซะถึงจะถูกไม่ใช่มาลองดีว่าฉันไม่ดีฉันยังอยู่ได้หน้าตาสวยงามหน้าตาหล่อเหลาไม่นานหรอกค่ะความลับนั้นมันจะเปิดเผยเชื่อเถอะค่ะว่าความลับไม่มีในโลกนี้นะคะเพราะฉะนั้นออร่าฝากด้วยแล้วก็ขอบคุณดวงของชาวราศีตุลท่านนี้มากๆนะคะขอบคุณเป็นอย่างสูงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบังเอิญคุณได้เข้ามาชม AURORA TAROT แล้วบังเอิญ ดวงคุณช่างไปตรงเกณฑ์กับที่ออร่าได้พูดไว้คุณแก้ไขนะคะรับผิดซะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวมันก็แก้ไขไปได้เราเริ่มต้นใหม่ได้นะคะอย่าทำเลวแล้วเดินจนสุดสายป่านนะคะมันจะไม่มีทางให้เราเดินนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเราผิดเราแก้ไขซะแล้วเราหันกลับมาปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ซะแล้วหาทางออกร่วมกันมันจะเป็นทางที่ดีและสันตินะคะนั้นออร่าฝากให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ออร่าทุกๆท่านนะคะฝากคลิปนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ